มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งจ้า ช่วงนี้พาออกเดินสายทำบุญเนาะ
ข่อยยังบ่ทันคักใจได้เข้าไปนี่ข่อยยังสิถามเขาเจ้า
ช่วง ทำบุญสังฆทานช่วงเข้าพรรษาจะก็จะมีงานบุญสังฆทาน มื้อนี้ก็เดินสายไกลจ้ามาแถว อำเภอหนองผือ จ้ะ มาหนองผือเนาะจ้ะเนาะ
ไปเบิ่งก่อนเขาบ่เคยมานะนี่วัด
คนก็จะหลายมื้อนี้
อ่าบ่เคย
อยู่หนองผือ
เขาบ่เคยนี่
โอ้คนบ่แม่นเป็นพันสองพันพุ่นบ่นี่
ตั้งกล้องไปก่อนเขาบ่เคย เขาบ่เคยก็ตั้งกล้อง
จะพามาชมบรรยากาศ ตอนนี้กำลังเข้าประตูวัดเพิ่นมาจ้ะกำลังฮอดแต่ลงจากรถเนาะ ลงจากรถ จะเอาอาหารเข้าไปโรงครัว ไปรวมเพิ่น
เออขอนนะบ่ทันของข้า
เอาอาหารเข้าไปรวมเพิ่น
ฮะ
ผู้เพิ่นมาแต่เช้าก็หลายละเต็มศาลาโรงธรรมล่ะ อันทางนี้ฮอดแต่มานี่ แต่ว่ามา
โอ้ต้องแกหมอมข้าว่าสิบ่
เต็มรถเด้พี่น้อง ไปไปโรงครัวก็อยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย โรงครัวก็พุ่นละอยู่ในในพุ่นละ ย่างเข้าไป พุ่นละ ย่างเข้าไปย่างเข้าไปพี่น้อง เออเอาละ พาพี่น้องอัน บ้านเฮาเข้าไปแน่จ้ะ เพิ่นบ่จักโรงครัวเออเพิ่นบ่เห็นโรงครัวโรงครัวอยู่ไกลเนาะ เอาญาติพี่น้องเพิ่นเข้าไปแน่จ้า เออเดี๋ยวไปนำเพิ่นนั่นเด้อจ้าไปนำเพิ่นนั่น
ตัวแตงมาโหด
เดี๋ยวคันเอาอาหารการกินไปแล้ว ออกมาทางพี่เด้อจ้า
ห่วย
มาทางศาลาพี่ มันจะมีก๋วยเตี๋ยวไว้ให้ รับประทาน ก็มาหอดโรงครัวแล้วเด้อจ้าบัดนี้
โอ้ยบอกยายร้องยายเกียวมาไว้จนปล่อยออกมา
มีอาหารโอ้อาหาร
ยังจะมาไว้
อาหารหวานข้าว เอามาร่วมกันมีอิหยังอิหยังก็มาร่วมกันมีผลไม้มีถั่วมีแตงก็เอามาคนเล็กคนน้อย เขาคนละปั้น คนละปั้นสองปั้น ร่วมกันกันหลายเอาเองพี่น้องนี่ละอีสานบ้านเฮา ประเพณีฮักแพงแบ่งปัน อยู่ร่วมกัน มาทางนี้ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเด้อจ้ะเด้อจะเป็นก๋วยเตี๋ยวมาทางนี้ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแจกฟรีเด้อจ้าใครหิวข้าวก็มากินได้เด้อนี่ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแจกฟรีจ้ะใครอยากได้เมื่อฝากลูกฝากหลานก็ เอาได้เด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นมีถุงใส ใส่แยกน้ำให้เลยเพราะว่าถ้าบ่แยกน้ำมันจะอืดเนาะ นี่เพิ่นจะแยกน้ำให้เลยถ้า อยากได้เมื่อฝากลูกฝากหลานกะได้เด้อพี่น้องเด้อทางนี้ก็ส้มตำเด้อจ้าเด้อทางนี้ส้มตำจ้าส้มตำส้มตำสายบุญจ้า ส้มตำ ทีมงานสายบุญนี่ไปทุกหมู่บ้านเด้อจ้าเด้อนี่เพิ่นจะไปทุกหมู่บ้านช่วงเข้าพรรษานี่เพิ่นจะเดินสาย ตำส้มตำ เฮ็ดโรงทานส้มตำเนาะ ช่วงเข้าพรรษาเพิ่นจะไปทุกหมู่บ้านเลย ได้มาเอาเด้อพี่น้องไปหิวมาเอาไปกินก่อนก็ได้นี่ผักมีซีส้มก็มี เอาเมื่อฝากลูกฝากหลานนำเด้อจ้าเพิ่นบ่แพงบ่หวงคือเพิ่นแจกแจกทานเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อ คือมุมทางนี้ก็เป็นมุม
โอ้ยอีพ่อ
ส้มตำ
หำกำลังมาเนาะเออสวัสดีครับ
ไอ้ไปพี่น้องเออ
เออท่านสท
อันนี้ก็คือ เข้ามาในศาลาลงธรรมมากราบพระเพิ่นก่อนก็ได้
เรียนเรียนเชิญ มา เออ เห็นเพิ่นทยอยมาเนาะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดหนังสือรับเชิญเพิ่นมาร่วมทำบุญมหาสังฆทาน
กำลังมาหลาย ลืมเด้อจ้า
ของวัดบ้านเฮา
เอา อาหารการกินไป
อ่ะ
ร่วมอยู่โรงครัวแล้วกลับมากับ
อยู่ไหนท่านสท เชิญไปทางคุณเลย
ลืมมาแวะก๋วยเตี๋ยวเด้อก๋วยเตี๋ยวทางนี้เพิ่นก็มีให้กิน
เออ
ฝนก็ตก แต่ว่าฝนตกก็บ่เป็นอุปสรรคเด้พี่น้อง
เออพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา
เออคอยย่างเด้อล่ะเมินล่มเด้อ
อ่าระวังแน่เด้อ เออระวังมันสิเมือนเออ
มันจะเป็นตมแน่เป็นอะไรแน่
อ่า
เดี๋ยวเมิน
เฮ็ดจังไดเนาะเบิ่งเอาเอ่อเฮ็ดจังไดมันว่ามันเกิดขึ้น
เพราะว่าปูนก็เป็น ไข่น้ำเนาะเป็นไข่น้ำนี่
ทุกทั้งคณะเจ้าว่าโยกับบ่คืนว่าอยากให้มันตก
เขียวๆนี่คอยเด้อคอยเด้อ มันจะล่มคอยเด้อจ้ะคอยเด้อ
เอ่อ เฮ็ดจังไดมันเกิดขึ้นมาแล้วขนาดฝนตกเนาะพี่น้องการมาทำบุญเอ่อพี่น้องกระทั่งในมาเออญาติต่างๆ
คอยย่าง อันก็คือโรงทานจ้ะโรงทาน คอยไปเอาเด้อจ้ะเพราะว่า
เพราะว่าก็ได้ทำหนังสือเอ่อ
มันฝนฝนตกลิ้นเนาะ
เราเห็นเพิ่นเออ มาร่วมทำบุญนำ
ว่าเป็นฝนจะบ่ตกฝนตกแต่คืนนี่
เออ ฉะนั้นพี่น้องเฮาก็
ตอนเช้านี่
ทยอยมาคือว่าศาลายังบ่ทันเต็ม
ระวังนี่เด้อจ้ะย่างเพราะว่า
อ่าก็เชิญเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา
ไข่น้ำเนาะจ้ะเนาะ
เออผู้อยากขึ้นไปเรื่องศาลาอยู่ทางนอกมันเต็มก็ขึ้นไปเรื่องศาลานะเออก่อนสิขึ้นศาลาก็เบิ่งแน่เด้อเออย่านมันเมือนเออให้พี่น้องเฮาเบิ่งแน่เออ
จะเต็มเด้พี่น้องในศาลาลงธรรมก็เต็ม ข้างนอกเนาะข้างนอก ระเบียงฟุตบาทนี่ก็เต็ม เพิ่นมาแสวงบุญเนาะ ต่าง
เออพี่น้อง
ต่างคนต่างมาเนาะจ้ะมาหลายทางหลายหมู่บ้านหลายอำเภอจ้ะหลายหมู่บ้านหลายอำเภอมาพ้อกันจ้ะต่างคนต่างมาก็มาพ้อกันมาโดยบ่ได้นัดหมายเนาะมาพ้อกันก็ได้พูดได้คุยกันอืมได้ฮู้จักกันบางที่เฮาก็ มาเนาะบ่ได้ฮู้จักกันมามาฮู้จักกัน โดยบังเอิญจังซี่ก็ได้เป็นหมู่เป็นพี่น้องกันพี่น้องก็ได้แหกเสี่ยวกันเพิ่นได้พี่น้องเออมาฮู้จักกันจังซี่นี่ล่ะเพิ่นว่าบุญเนาะพี่น้อง นี่ก็คือบุญ นี่กำลังเอาอาหารเข้ามาเตรียม